สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแล้วซุปหน่อไม้ส้ม ยังค่ะตา มาค่ะ ซุปใส่งา หัวหอม กระเทียม พริก มีถั่วพู ถั่วฝักยาว
นี่ตัวนี้แง่เรียนก่อน จะว่าหนาขาว ช่วงเวลามาราคาแรงที่คือ
แกงหยัง
ตัวนี้ฮะ แกงเทโพ
มันนี่คือสีจังซี่
แกงเทโพ
ยอดบักกอก ซื้อไก่เหนียวมาแกงปลา ผักแพวก็มี ป้าสิไปหายอดผักมาลวก ฝนมันตก เก็บเอาแต่ผักแพว นี่ช้อนซด ยอดบักกอก เดี๋ยวสิผัดแกงแบบแกงแค แกงปลาแม่พี่น้อง ตำมะแขว่น ใส่ถั่วพู มีผักหยังก็ใส่ ดอกแค ใส่ข้าวคั่ว ตำมะแขว่นใส่เครื่องเทศ เครื่องแกง คิดอยากกินไอติม อยากไอติม ข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กินคือคนป่วย <laughs> บ่ายฉีดยาอีก วันเสาร์ไปฝังเข็ม ม่วนครับ ว่าดีตอนนั้น
นะ
ผัก ยอดมะกอก
ต้นเงินจ้ะ
มันสิส้มอำลำ
ว่าต้นเงินสิเนาะ
เออ หลายถ้วย ถ้ามันเขาเจ้าแกงปลาเนี่ย สิเผาไฟก่อน
นี่ยอดของน้ำผมเลย
เจ้าจะยัง
แล้วก็ของน้ำ
ใส่เลย
ผักติ้วว่าเห็นจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่นั่นเหรอ
เนี่ย
ต้นใหญ่ไปวะ
แกงใส่เห็ด กินกับลาบ
หน่วยข้าง
คิดดู
ไม่ใช่
ต้องหัวตอก
เจ็บแน่
ตำใส่ปลาทูเนี่ย ข้าวเหนียวเขาเอามาแต่สงกรานต์เนาะ
หมดปะ
บ่ หนึ่งมื้อละสองถ้วย เต็มกล่อง เขาให้ นี่เม็ดอันหญ้าเนี่ย ผลดี ปีนี้ลองเบิ่ง สิได้ข้าวหลายปานใด
ไม่เก็บจอปูบ่
บ่ได้เบิ่ง เก็บมาให้นะ มื้อสิแกงไก่ แกงไก่เหนียว ตำมักกันไป ถั่วพูถั่วอันนี้ก็ใส่ไปเลย ใส่ยอด มะกอก หลายจ้ะนะ นี่เราเก็บมาหั่นใส่ตู้ไว้พี่น้อง ฝนมันเป็นรินๆ เด้อ เริ่มคิดพ้อว่าเขาเจ้ามีอันสหกรณ์ อยากกินนม
เขาได้มาเปิด
ขี่รถอันผ่าฝนออกไป คอยขี่ไปเด้อ หมาจั่งใดโดดมาใส่เนาะ หนิงก็เลยสิจอด ซุมจอดหลายๆ ตัวอยู่หั่น เจ้าของนั่งเซย หนิงเหลียวเบิ่งหน้าลาวก็บ่ปาก แทนที่สิไล่ คิดแล้วว่าสิออกประตูหนึ่งบ่
เป็นฮอดเฮือนพยาบาลเนี่ย
ย้าน ย้านคักพี่น้อง ย้านหมากัด เฮาบ่ได้ขี่เร็วเด้อ ค่อยชะลอไป ค่อยเท่าใดแฮ่งโดดใส่เนาะ เฮ้ย ออกมาไปไล่เขาทำไม เขาบ่ว่านะ
นั่งเบิ่งเสือพุ่นน่ะ
นั่งเบิ่งเสือ หนิงแนมเบิ่งหน้า เราก็บ่
นั่งขับรถมา ขับรถไวจัง เดี๋ยวจะชนหมานะ ซั่น เอ้า
เห็นอยู่ดอกเพิ่นไงเขา
ว่าหมาเพิ่นนอนอยู่กลางทางพุ่นเนาะ
มันบ่หลบเขาเดียว ต้องหลบมัน
บ่หลบเนาะ
เหยียบก็บ่ได้ ตีก็บ่ได้พี่น้องคะ เขาเจ้ามีอัน พรบ.คุ้มครองหมา
ก็จนได้ขับรถหลบมันพุ่นน่ะ
แต่คันกัดมาก็ซวย
กัดมานั่น หาเจ้าของบ่มีน่ะ
ย้านจนสั่น ย้านหมาหลายกว่าผี คันแม่นกบมึงสิ มีธุระอีหลี ขี่มอไซค์กลับหั่น ยอมกลับอันทางประตูหนึ่งไกลๆ ย้านก็อดเอา ขับมอไซค์มา ฟ้าวบิดแต่ก็ร้องเพลงไปนำ ทางเข้าประตูสองมันใกล้ แต่ว่าหมานี่เกือบ 20 ตัว ย้านคักย้านแน่ หมานี่ก็แล้ว นี่เห็นแล้ว มันนอนอยู่หลายตัว ไล่แท้เด้อวะ เลยคอยชะลอไป โดดมาใส่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเจ้าของแล้ว แล้วก็แหนม <laughs> เป็นไรหรอกหนู เดี๋ยวดูให้ก็บ่ว่า เตยหรอกครับ ผู้ลางคนเขาเจ้าอันสูนอีหลีอะ เฮ็ดหยังบ่ได้ด่าแหมพี่น้อง มันแล่นมาใส่จอดแล้วก็ด่ากันกับหมา
ด่ากระทบคน ทำท่าด่าหมาอยู่ เจ้าด่าหมาด่ากระทบเจ้าของ
ก็ฮักอยู่ดอกหว่าเนาะ แต่มันก็หลายตัวหลายก็ย้าน มันแล่นใส่ ซดน้ำเลยปะ
เอาเลย ต้องสีอิ่มแน่หรอ
จ้ะ อิ่มกับเขา มันจะทำก่อน ขอบคุณพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน มันใส่งาด้วยพี่น้อง ขั่วงา หอมกระเทียมพริก ตำใส่กัน
งา
อันนี้สิพาอัน
งาอย่างถุงหนึ่งผมจะว่าเบิ่ง
แกงใส่อันไก่มื้ออื่น ขอบคุณจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณกำลังใจ พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ